เอาแล้วก็ขอสวัสดีชาวไรเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามารีวิวเข็มขัด Mask Rider OOO กันนะครับผม ซึ่งเข็มขัด OOO เนี่ยผมเคยรีวิวไปเมื่อตอนทำช่อง YouTube แรก ๆ เลยนะครับ ก็ปีใหม่แล้วก็ถือโอกาสขอนำกลับมารีวิวใหม่อีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นที่ผมทำช่องรีวิวเนี่ยคือยังไงอะ มันไม่ค่อยจะมีพื้นที่หรือคุณภาพวิดีโอที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาปี 2 ปีแล้ว ผมก็เลยกะว่าจะกลับมาทำใหม่ ทุกอันที่เคยรีวิวลงไปในช่องนะครับ ซึ่งอันแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือ OOO นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัว OOO เนี่ยยืนรีวิวเข็มขัดของเขาอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีบอกว่าแถมเหรียญมาทั้งหมด 4 เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็ จะมีชื่อ DX สินค้าอยู่ด้านล่างแล้วก็บันไดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรูปของ Mask Rider OOO นะครับ แล้วก็เหรียญทั้งหมด 4 เหรียญ แล้วก็ OOO อีกร่างหนึ่งนะครับ ที่ใช้ คามาคิริเนี่ยแทนร่างโทระนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น OOO เท่ๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเล่นลูกเล่นต่างๆนะครับผม บอกอย่างละเอียดเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งของ OOO นั่นเอง ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น OOO โพสท่านะครับ เท่ๆนะฮะ ซึ่ง อุปกรณ์ข้างในเนี่ยผมแกะออกมาแล้วแหละ เดี๋ยวเอามา ประกอบใส่ฐานแล้วก็เอามา ให้ทุกคนดู เลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้ดูทีละอย่างโอเคนะครับ ก็ตัดไปตอนเอาเข็มขัดประกอบใส่ฐานเลยก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ทำการเอาเข็มขัดเนี่ยประกอบกับฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะมีตัวเก็บเหรียญนะครับ เข็มขัด แล้วก็ตัว O Scanner ล็อกหลังนะครับ แล้วก็สายสองข้างนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะรู้นะครับว่า ไอ้เจ้าตัว DX เนี่ยสายมัน ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ซึ่งเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยผมเอามาเล่นยังใส่ได้นะครับ แต่ผ่านมาแค่ 2 เดือนผมใส่ไม่ได้ละ มันไม่ได้เล็กหรอกผมอ้วนขึ้นนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 เหรียญตามที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีตัวอันนี้ 1 เหรียญนะฮะ ซึ่งเหรียญที่เหลือผมเอาไปเก็บไว้ในนี้ ผมลืมเอาออกขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตัวลูกเล่นหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ O Scanner ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีไฟตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ 3 ดวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้ามาตรงนี้จะเป็นเปิดนะฮะ ถ้ากลับไปก็จะเป็นปิดนั่นเอง นี่นะครับ โอเค ใส่ฐานนะครับ หาอะไรแหลมๆเนี่ยจิ้มเข้าไปบริเวณตรงนี้ เห็นไหมฮะ นิ้วโป้ผมเนี่ย นี่นะครับ จิ้มค้างดันออกนะครับ ใส่ฐาน2ก้อน เอ้ย3ก้อนนะครับ ขอโทษ นะฮะ อ่ะ เปิดสวิตช์ลองดูกันแล้วกัน ดันลงนะครับ อุ้ยมือบังขอโทษนะฮะ ลูกเล่นเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ ซึ่งผมว่าโอสเนี่ยเป็นเข็มขัดที่ ไม่ต่างจาก CSM เท่าไหร่หรอกนะฮะ มาดูที่เหรียญกัน เหรียญนี่นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะถลอกเยอะเลยนะฮะ ก็ผมเล่นเองนะครับ ทำเป็นปลาเหมือนอังไงปลาเหรียญให้เอจิเหมือนอังล่วงแตกนะครับเหรียญ จะมีทั้งหมด4เหรียญด้วยกัน ทีนี้เรามาลองดูร่างแรกก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเขาจะต้องใส่นะครับสีแดงลงไปตรงนี้ปุ๊บ สีเหลืองช่องกลาง ปุ๊บสีเขียวอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปัดเข็มขัดลง นะฮะ พอทีนี้เอา ตัว โอสสแกนเนอร์นะครับ วิธีการแปลงร่างคือเราต้องกดข้างในนี้มันจะมีปุ่มกดอยู่นะครับกดค้างเลย กดค้างแล้วก็ลูดตามร่องมันจะมีร่องอยู่อย่างนี้นะครับลูดไปให้สุด มา แปลงร่าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งโอสเนี่ยเป็นหนึ่งในไรเดอร์ที่มี ร่างแปลงร่างมากที่สุดเลยนะครับ ก็ซึ่งเหรียญ3เหรียญเนี่ยมันสลับกันได้หมดทุกอันนะครับแต่มันไม่จำกัดหรอกว่าเหรียญไหนจะอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเอาตามในซีรีส์เนี่ยถามว่าเรารู้ได้ไงนะครับว่าเหรียญไหนอยู่เหรียญไหน เมื่อเราดูด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะมีเส้น อยู่นะครับอันนี้จะมี2เส้นนะฮะก็คืออยู่ช่องที่2นั่นเองนะครับถ้ามี1เส้นก็อยู่ช่องแรกถ้ามี3เส้นอยู่ช่องที่3นะครับ เดี๋ยวเรามา ใช้ท่าไม้ตายกันนะครับมา ทำเป็นเหมือนตอนแปลงร่างเลยครับผมกดค้างและลูดไปตามช่องนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ฐานค่อนข้างจะอ่อนนะครับขอโทษที อันนี้ก็จะเป็นการแปลงร่างใหม่นะครับเพราะว่าผม ปิดสวิตช์และเปิดใหม่นะครับเพราะว่า มันก็เก่าและระบบค่อนข้างจะรวนหน่อยอ่ะใช้ท่าไม้ตายนะครับผม นี่นะครับมันก็จะพูดว่า scanning chart นะฮะ ซึ่งเรามาลองเปลี่ยนร่างกันดู ถ้าจะดันเข็มขัดนี้ขึ้นมานะครับเราต้องกดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นมา เอาเสือออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่เห็นไหมว่าสีเขียวเนี่ยสองสีนี้จะไม่เหมือนกันนะไอตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นเข้มอันนี้ก็จะเป็นอ่อนนะครับ กดค้างเหมือนเดิม ต่อไปเรามาดูท่าไม้ตายกันนะครับ ก็ scanning chart เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง โอสเนี่ยเป็นมาสค์ไรเดอร์เรื่องแรกเลยนะฮะที่ผมเนี่ยดูจนจบเลยนะครับ ซึ่งตอนจบเนี่ยผมก็ ร้องไห้เหมือนกันนะ เพราะว่า อังตายนะครับ แต่ อุ้ยขอโทษนะครับผมเผลอ spoil ไปแล้วแต่มันก็ไม่ตายจริงๆหรอกครับ นี่นะฮะก็จะเป็นเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์โอสนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เก็บเหรียญได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำของเล่นของผมทุกชิ้นที่ผมเนี่ยเคยรีวิวลงช่องไปแล้ว จะเอากลับมารีวิวใหม่หมดเลย เพราะว่าที่รีวิวตอนนั้นยังบอกไปต้นคลิปนั่นแหละ ว่าคุณภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แสงสีเสียงโทรศัพท์ยังไงมันก็ไม่ค่อยดีนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็พัฒนาขึ้นแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวเข็มขัดโอ๊ตวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งเห็นกล่องสีน้ำตาลข้างหลังอันนี้นะครับ ไม่ใช่กล่องธรรมดานะครับมันคือกล่อง CSM V Buckle นะครับ หรือเข็มขัด CSM Master Rider ริวคินั่นเองนะฮะ ก็หลังจากที่ผมรีวิวทุกอย่างแบบคลิปเก่าๆเอามารีวิวใหม่หมดแล้วเนี่ยผมก็จะรีวิว CSM ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปผมจะรีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม